นะเราต้องให้หน้าจอติดไว้ตลอด ถ้าใช้งานกล้องตัวสแกนก็ต้องติดไปด้วยนะฮะ Keep screen on นะฮะ ให้เปิดหน้าจอตลอดนะฮะ หลังจาก keep screen on เสร็จบรรทัดที่ สาม ครับ มันมาจากบรรทัด method ก่อนหน้านี้ก็คือเรา set format ว่าเราจะ support มาตรฐานอะไรบ้างนะฮะ ก็ให้ m scanner view เนี่ย dot set format แล้วโยนค่า m format จากตรงนี้นะฮะ เรา add เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ จากฟังก์ชันนี้นะฮะ set format โยนเข้ามาในนี้ฮะ ให้ตัวสแกนเนอร์รับรู้ว่ามันรับมาตรฐานอะไรบ้าง ว่ามันรับมาตรฐานอะไรบ้าง นะฮะ อ่ะ ต่อฮะนิดเดียวแล้ว
ดูดูมันมันมันมาก
ผมมา bind widget ฮะ เป็นแบบ frame layout นะฮะ ผมมา bind widget นะฮะ ผมไม่ได้สร้าง method bind widget ที่ที่โปรเจกต์นี้เนื่องจากว่ามันมีแค่ตัวเดียวก็เลยไม่สร้าง แต่อันที่จริงอ่ะก็ควรจะสร้างไม่งั้นเดี๋ยวติดนิสัยไม่สร้าง เอางี้แล้วกันครับ งั้นให้ทุกคนช่วยรบกวนไปสร้าง method ชื่อ bind widget ให้หน่อยฮะ ผมจะสร้างเองเหมือนกันฮะ ช่วยกันสร้างนะฮะ bind widget นะฮะ เพราะเดี๋ยวตอนสุดท้ายผมจะให้เพิ่มทุกคนเพิ่มปุ่มเองหนึ่งปุ่มนะฮะ อ่ะทำหน่อยครับ ประกาศตัวแปรเป็น global ชื่อ frame layout นะฮะ แล้วก็เป็นชื่อ content layout private นะฮะ สร้างไปเลยฮะ ทุกคนสร้างเลย ผมจะเสร็จแล้ว อ่ะ ผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว bind widget ครับ แล้วก็ไปผูกตัว frame layout มาหน่อยนะฮะ ไปผูกตัว frame layout มาให้หน่อย เพราะเดี๋ยวตอนจบเดี๋ยวผมจะมีให้ทุกคนเปิดแฟลชนะฮะทำทำปุ่มเปิดแฟลชขึ้นมาด้วย อ่ะ เป็นไงฮะตอนนี้ bind widget กันเสร็จหรือยังฮะ สิ่งที่เราคุ้นเคยนะฮะ พิมพ์ bind widget นะฮะ อย่าลืมว่าอย่าไปใส่วงเล็บ frame layout ให้มันนะฮะ พิมพ์แค่คำว่า find view by id พอที่เดี๋ยวจะแดง แดงเสร็จแล้วก็ alternate enter มันจะ cast ให้เราอัตโนมัตินะฮะ อย่าไปพิมพ์เองเชียว ห้ามพิมพ์เองเชียวนะฮะ เสียเวลา พี่หนึ่งเรียบร้อย พี่โอเรียบร้อย
โอ้ใช้เร็วมาก
พี่อาร์ม
อยากครับพี่
นะฮะ ผมทบทวนนิดนะพี่หนึ่งกับพี่โอเนี่ยคล่องแล้วนะฮะ เวลา find view by id นะฮะ อย่าไปไฟล์อย่าไปเขียนวงเล็บอย่างนี้นะฮะ frame อย่างเงี้ยเสียเวลาไม่ต้องหาใช่ไหมฮะ ให้เราไฟล์อย่างนี้เลยฮะ ไฟล์ r จุด id จุด content แค่นี้พอนะฮะ content frame มารับใช่ไหม content frame มารับ อ้าวพังแน่นอนนะฮะ ตรงนี้เอาแต่เวอร์ชันผมมันไม่พังแล้ว เพราะเป็นเวอร์ชันสามนะ แต่ถ้าพัง alternate enter ตรงนี้มันจะขึ้นคำว่า cast ใช่ไหมฮะ มันก็จะขึ้นบรรทัดนั้นให้เราอัตโนมัติ ไอ้ขึ้นในวงเล็บให้เราอัตโนมัตินะฮะ เราไม่ต้องทำแต่เดี๋ยวหลังจากเนี้ย หลังจากที่ตัว Android Studio เวอร์ชันสามนะฮะ ออกมานะฮะ อันนี้เราใช้ สองจุดสามจุดสาม อยู่ จำได้ไหมฮะเราจะไม่ต้องใส่วงเล็บนี้ละมันจะไม่พังละ มันจะ cast อัตโนมัติให้เรา แต่ตอนนี้เราใช้ สองจุดสามจุดสาม ตัว stable เราต้อง cast นะฮะ เสร็จแล้วนะพี่อาร์ม
ครับ
พี่จะสั่งได้ไหมฮะ
อ๋อยังไม่เสร็จ
อ่ะ นิดนึงครับบรรทัดสุดท้ายผมบอกว่าไอ้ frame layout ไอ้กรอบที่ผมสร้างเนี่ยทั้งทั้งหน้าจอเนี่ยให้ add view เข้าไปหน่อยฮะ add view ที่ชื่อว่า scanner view เนี่ยที่เราสร้างเมื่อกี้ add เข้าไปเลยนะฮะ add เข้าไป add เข้าไปเลยฮะ เสร็จแล้วฮะ run เลยครับ พยายามใช้ device จริงนะฮะผมไม่แน่ใจว่า emulator ของทุกคนมันจะใช้ได้หรือเปล่านะฮะ
ไม่ได้
พยายามไม่ได้ใช่ไหมฮะใช้ device จริงฮะ
ด้วยไปหา มันก่อนม่วง
เออของพี่ไม่ขึ้นครับ
มันเลย มันติดนะครับอาจารย์มันขึ้น
เดี๋ยวผมไปดูให้ฮะ
E S K
เอาผมต้อง
มันเวอร์ชันสิบเก้าไอ้นี่มันยี่สิบสอง
ถ้า run แล้วมันจะต้องได้แค่แบบนี้ฮะ มันจะอ่าถูกต้องอย่างนี้ถูกต้อง มันจะต้องยังไม่ขึ้นอะไรนะฮะถึงจะถูกนะฮะถ้าถ้าขึ้นนี่ผิดแล้วนะฮะ
ต้อง ต้องไปขยับอะไร
เอ่ออ๋อถ้าเป็นอย่างนี้กด cancel ครับมันบอกว่าเครื่องเราต่ำกว่านั้น min ตั้งเป็น สิบเก้านะฮะอย่างเครื่องพี่ เครื่องพี่หนึ่งจะเป็นเวอร์ชันสิบเก้ากดอ่า run ได้เลยฮะเข้าไปอ่า เวอร์ชันเท่าไหร่ครับพี่ เจ พี ไอ min minimum เอ ส ดี เค ยี่สิบสอง cancel ก่อนนะพี่ แล้วก็กด sync สักครั้ง กด sync ครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเวลาหน่อยจะ run ได้ละ ของพี่โอมาไหม
ไม่ขึ้น
นะไม่ไม่เห็นเครื่องอีกแล้ว
ใช่ยังไม่เจออะไร
เสียดาย แล้วในมูในมูได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้
ได้ไหมฮะขึ้นไหมฮะมาเดี๋ยวรอดูฮะว่ามันจะขึ้นหน้าจอหรือเปล่า จริงๆแล้วหน้าจอนี้เนี่ยณตอนนี้เนี่ยเรา add scanner view เข้าไปตรงนี้แล้วแต่มันยังไม่เปิดกล้องมันแค่นั้นเองนะฮะจริงๆมันมีสแกนเนอร์อยู่ข้างหน้าแล้ว
อ๋อ
มาไหมของพี่หนึ่ง มาแล้วนะ พี่โอยังติดที่ vivo อยู่นะ vivo vivo
หายเลย
Windows สิบมันได้แล้วครับพี่
กดกดมันต้อง buy ticket ไงกด
test อะ
อะไรฮะ
buy ticket
Windows เจ็ดนี่ไม่
by widget ฮะ
buy ticket
ขึ้นนะ
อ่า by widget
เหมือนเดิมมันเลยพี่ มันเป็นธรรมดาทั่วไปอยู่แล้ว
ขอทบทวนเรื่อง life cycle นิดนึงฮะ จริงๆเรื่องกล้องเนี่ยถ้าจำเรื่องตอนเพลงใช่ไหมฮะตอนเพลงที่บอกว่าถ้าหน้าจอมันหุบลงไปเพลงต้องหยุดไม่ใช่เพลงมันเล่นอยู่จำได้ไหมฮะ ทบทวน life cycle หน่อยฮะเพราะเดี๋ยวเราจะใช้เรื่องกล้องอีกนะไม่ใช่ว่า
บางทีครับได้
ตอนหุบหน้าจอไปแล้วคำสั่งกล้องมันยังเปิดอยู่อย่างเงี้ยคือมันจะทำให้เรากิน memory คอมพิวเตอร์ไปเรื่อยๆนะกล้องต้องปิดด้วยใช่ไหมฮะ
แค่
Method แรกที่เข้าใน Life Cycle ของ Android ชื่ออะไรฮะ
On create
On Create ถูกต้องครับ อันที่สองครับ
On start
On Start ถูกต้องครับ อันที่สามครับ
On resume
Resume ถูกต้องแล้วอันที่สี่ครับ
On pause
On Pause ถูกอีกครับห้าครับผม
On stop
On Stop ถูกครับ ถ้า Stop แล้วกลับมาเร็วเข้า On เลยครับ
On restart
On Restart ถูกครับ ถ้า Stop นานแล้วมันโดน destroy เอาพูดไปแล้วก็คือ destroy นั่นเองนะฮะ
ถอย
สุดยอดคือถ้าถามเรื่อง Life Cycle ต้องถามเขานะฮะพี่หนึ่งนะฮะโอเค ต่อเลยนะฮะ คราวนี้เนี่ยทำไมผมถึงไม่สตาร์ทกล้องตั้งแต่เมื่อกี้เลยนะผมไม่สตาร์ทกล้องตั้งแต่เมื่อกี้เพราะว่าตอนที่มันหุบผมจะสั่งหยุดกล้องหุบหน้าจอไป ผมจะสั่งหยุดกล้อง เพราะฉะนั้นเวลามันกลับขึ้นมา มันจะเข้า method อะไรครับเวลากลับขึ้นมา
On restart
ถ้าทิ้งไว้นานมันจะเข้า method
Restart
restart แต่บางทีมันไม่เข้า restart ใช่ไหมฮะเพราะว่าบางทีมันโดน destroy มันจะเข้ามันก่อนที่มันจะมัน display ตอนที่หน้าจอเราถูกแสดงขึ้นมาเนี่ยมันเข้า method อะไรหน้าจอเราโชว์มาแล้ว
ยูซู
resume เมื่อไหร่ที่หน้าจอ resume ผมจะให้มันเปิดกล้อง โอเคไหมฮะ เมื่อไหร่ที่หน้าจอหุบปั๊บผมปิดกล้อง โอเคไหมฮะ เอาแบบนั้นนะฮะ on create อย่าสับสนนะฮะ on create ในหน้าจอมันยังไม่โผล่นะครับ on create และ on start ในหน้าจอมันยังไม่โผล่ หน้าจอจะโผล่ต่อเมื่อ on resume ทำงาน โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนดูครับ มันจะมี method ชื่อ on resume ที่มันที่ผมดึง override มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมลืม override มาเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกคนไปใส่ใน on resume ให้ผมหน่อยฮะว่า เราจะเอา set result handler ที่ on resume ก่อนอันดับแรกฮะ เอา m scanner view ครับไป dot set result handler นะฮะ เดี๋ยวถ้ามี result นะฮะที่มาจากกล้องถ่ายรูปมาจากตัวสแกนเนอร์ มันจะวิ่งมา ถ้าเราสั่งบรรทัดนี้ result จะวิ่งเข้าบรรทัดนี้ จะวิ่งเข้าตรงนี้ สิ่งที่มันเห็นสแกนได้มาจากโค้ด คิว อาร์ code หรือ barcode มันจะวิ่งเข้ามาในบรรทัดนี้นะฮะ ใครจำไม่ได้ก็โน้ตไว้นะฮะ ถัดไปครับ กล้องจะเปิดได้ต่อเมื่อบรรทัดนี้ครับ บรรทัด start camera นะฮะ m scanner view dot start camera บรรทัดนี้นะฮะ มันจะเปิดกล้องแล้วนะกล้องจะเปิดมาแล้ว เมื่อกี้มันขาวๆอยู่จำได้ไหมฮะ ถ้าเอาวันนี้ปุ๊บ มันจะไม่ขาวแล้ว ถัดไปนะฮะ อันนี้อย่าเพิ่งใส่ set flag นะฮะ อย่าเพิ่งใส่ เอาแค่นี้พอ ผมต้องการให้กล้องของพวกเราเนี่ย auto focus ไปกับวัตถุ ให้สั่ง set auto focus นะฮะ มันจะโฟกัสไปหาวัตถุที่เรากำลังส่องนะฮะที่เรากำลังส่องอยู่เอาแค่นี้ก่อนนะฮะ set flag นี่ยังไม่ต้องนะฮะอ่ะต่อมาทำอันนี้แล้วไหนๆก็ไหนๆเราเข้าใจเรื่อง life cycle อยู่แล้วนะฮะเรื่องของ Resume on pause นะฮะให้เราทำที่ on pause เช่นเดียวกันครับผม เราสั่งที่ on pause เหมือนกันสามตัวนะฮะตัวที่เพิ่มมาจากเมื่อกี้นะฮะคือตัว set flash แต่ต้องใส่เลยณบัดนี้นะฮะเพราะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราบุไม่ว่าแฟลชจะเปิดหรือไม่เนี่ยให้หยุดแฟลชไปก่อนเลยแฟลชมันไม่ใช้ละนะฮะ สองคือ auto focus ที่เราทำสั่งทำงานไว้คืน memory ให้มันเราไม่ auto focus แล้ว สามคือปิดกล้อง stop camera มันเป็นอะไรที่สวนทางกับด้านบนเห็นไหมฮะ เป็นอะไรที่สวนทางกับด้านบน สั่งเลยฮะใครได้ขนาดนี้แล้ว run เลยฮะ ใครได้ขนาดนี้แล้ว run เลย เอาละฮะถ้าคุณ run กับ emulator คุณจะเห็นแบบนี้ นะฮะ run กับ emulator คุณจะเห็นแบบนี้เลย แต่ถ้า run กับเครื่องจริงเนี่ยน่าจะเห็นภาพมากกว่านะฮะ จะเห็นภาพที่ถูกต้องมากกว่า
ไปไหม อ้าว อ้าวมันไม่เหรอ
ยังไม่ได้
อ่ะ แย้งเลยไง
ยังยังไม่ได้สั่งเลยเพิ่งทำเลย
อ๋อ
ได้ไหมฮะ เจอไหมฮะ ถ้าคน run กับเครื่องจริงจะต้องเห็นหน้าตัวเองแน่นอนเห็นเห็นด้านหลังแน่นอนอ่าแต่ตอนนี้ยังไม่ยังไม่รู้ว่าได้เทคอะไรมาใช่ไหมอ่า มีกรอบขึ้นมาแล้ว ของพี่โอไม่ได้ใช่ไหมโอเคงั้นพี่โอดูเพื่อนไปก่อน พี่เจศักดิ์ได้ไหมฮะ ถ้าถ้าเกิดว่า run กับ เอ โม จะขึ้นอย่างนี้นะฮะ ใน เอ โม มันน่าจะเปิดกล้องของพวกเราได้นะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับเผื่อมันเปิดได้ น่าน่าจะเปิดได้นะฮะทุกคนฮะ เดี๋ยวผมลองดูก่อนแล้วกันนะฮะผมไม่รู้ว่ามันเปิดได้เปล่า
ดูแปลก
นี่ก็ไม่มีกล้องเหมือนกัน
ๆอืม เกินไม่กล้อง
ทุกคนอย่าเพิ่งยังไม่ต้องทำตามนะฮะเดี๋ยวผมขอลองดูก่อนว่า มันได้ไหม ถ้าได้ก็เดี๋ยวเราใช้ เอ มู ได้เหมือนกัน ไม่ต้องใช้กล้องจริงก็ได้ ผมว่ามันน่าจะได้นะ
ไม่ได้
มีกล้องเดี๋ยวต้องลองเล่นเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ได้จริงหรือได้เล่น สำหรับคนที่ใช้ใช้งานกล้องไม่ได้นะฮะ ได้จริงด้วย เดี๋ยวมันอยู่ในแนวนอน อ่ะถ้าของพี่โอก็ลองไปปิด emulator ของตัวเองนะฮะ
นี่
แล้วก็กดตรงนี้ฮะ
มีเว็บแคมด้วยใช่ไหม
อะไรนะ อ๋อไม่มีเว็บแคมอีกจบเลย ผมลืมไป ผมลืมไป
ไม่มี
จบจบเลย จบทุกอย่างเลย
แล้ว
จบจบเลย
ไม่รู้
มันไม่ได้
ไม่ต่อผมเลยห้าร้อย
ไอ้ตัวใบใบวิเก็ตนี่มันกด
ไม่นะ
กดแล้วมันเป็นตัว
อ๋อใช่
เครื่องเครื่องตัวเองทำได้จริง
มันเป็น
ตกแต่ง
แล้วก็ ไอ ดี ใช่ไหมครับ แล้วก็ frame
ไปด้วยให้ไปด้วย
แล้วก็มา frame ข้างบน
สองรอบแล้ว
ตัวแปร
เรียกใส่ขวดได้
ตัวแปร frame layout ปึ๊บ อ่า จะต้องทันแน่นอนแล้วก็กด enter เพื่อ cache นะครับ